สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกแล้วจ้าพี่ฝนมาอีกแล้วค่ะทุกคน ถึงเวลาทำงานของพระพิรุณแล้วค่ะดูนะคะทุกคนไม่ตกไม่ตกแต่พอตกถึงแบบนี้เลยจ้า ใช้เวลาประมาณ10นาทีในการตกนะคะทุกคน แต่10นาทีนี้หัวใจจะวายค่ะทุกคนค่ะกลัวน้ำท่วมมาก เพราะว่าของเอ็มที่อยู่มันจะเหลนิดนึง แล้วคือน้ำมันแบบไม่มีอ่ะทุกคนมันเลยแบบโหน่ากลัวที่จะท่วมมาก แล้วทั้งลมทั้งฝนทั้งแบบฟ้าร้องค่ะทุกคนค่ะ ขอบอกเลยว่า10นาทีนี่เอ็มอาจไม่ได้อยู่ถึงนะคะทุกคนเลย เอ็มถ่ายวีดีโอได้ประมาณ3นาทีนิดๆค่ะที่เหลือคือฟ้าร้องแล้วไม่กล้าถ่ายนานๆค่ะทุกคนตอนแรกเอ็มกะว่าจะตั้งกล้องเนาะตั้งกล้องดูที่ว่าเขาจะ ใช้เวลาในการตกกี่นาที แต่เอ็มไม่กล้าค่ะทุกคนเพราะว่าฟ้าร้อง อันตรายมากอันตรายมากเลยทุกคน สรุป10นาทีค่ะทุกคนค่ะกระหน่ำมา10นาทีแล้วนางก็หายไปเลยค่ะ พระพิรุณก็หายไปเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนดูดิโอ้โหต้นมะยมต้นนั้นของเอ็มนะคะทุกคนคือตอนนี้เอ็นแล้วค่ะโดนฝน2รอบนี่คือเอ็นเลย เดี๋ยวต้องไปเอาไม้ค้ำไว้ค่ะทุกคนน่ากลัวมาก10นาทีในการใช้เวลาในการตกนะคะทุกคน แต่เอาซะแบบว่าแต่ละบ้านถ้าอยู่ในซอยนี้น่าจะท่วมเลยแหละค่ะทุกคนเพราะน้ำมันระบายไม่ทันเนาะ โอ้โหนี่แหละไม่ตกไม่ตกค่ะทุกคนแต่พอตกนี่คือแบบน่ากลัวนะคะระนองอ่ะ ปีนี้ฝนมาแปลกๆด้วยค่ะฝนแปลกด้วยมันไม่ได้มาแบบประติดประตอยนะมันเทกระหน่ำเลยค่ะ ฉันอยากตกฉันก็ตกฉันพอใจตกฉันก็ตกอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> เนาะ นี่แหละ อยู่ระนองทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะทุกคนเรามีมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องมีเสื้อกันฝนไว้ เพราะว่าเหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ทุกคน แดดออกอยู่ๆแดดออกนะคะทุกคนแต่โทษทีเถอะค่ะ ฝนจะตกคือตกเฉยเลยนะคะนี่คือระนอง นี่คือระนองเมืองในหุบเขาค่ะทุกคน ทุกคนทุกบ้านต้องมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้องมีผ้ายางเตรียมไว้บ้านละ 3-4 ผืนแน่นอนเลยค่ะทุกคน ใช้เวลาไม่ประมาณ10นาทีค่ะทุกคน แล้วเขาก็แล้งแล้วค่ะตอนนี้ที่เอ็มนั่งอัดเสียงนะคะทุกคนคือแล้งแหละแล้งแล้วทุกคน โอ้ยขำมากเลยเอ็มก็อยากจะไลฟ์ให้ดูสัก15นาทีเลยค่ะแต่ไม่อยู่ได้ค่ะเพราะว่าฟ้าร้องมากแล้วน่ากลัวมากๆเลย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะฟ้าร้องแล้วสวัสดีค่ะฝาก มากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย ฟังเสียงฝนกันต่อนะจ๊ะ